กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมก็มีงานนะ ก็มีงานเป็นเจ้า เอ็น เอส อาร์ คันนี้นะครับ อ่ะ เป็น เป็นเจ้า เอ็น เอส อาร์ คันนี้คือ คือเพื่อนบ้านในหมู่บ้านนี่แหละ เขาเอามาให้ผมซ่อมเนื่องจากว่ามันจอดนาน มันจอดนานแล้วมันสตาร์ทไม่ติดเว้ย ทีแรกกะจะไม่ทำคลิปแหละ เพราะว่ามัน มันแค่สตาร์ทไม่ติด แต่ก็ไม่รู้นะแม่งเป็นอะไรสตาร์ทไม่ติด แต่ทีเนี้ยพอผมไปมาลื้อถังเนี่ย พอผมมาลื้อถังเนี่ยแล้วมาเจอสภาพข้างในว่าเออเรามาถ่ายคลิปกันสักหน่อยแล้วกัน เพื่อเผื่อของใครที่จอดนานแล้วมาสตาร์ทไม่ติด ซึ่งตอนเนี้ย ตอนนี้กูก็ยังไม่ได้ทำนะ <laughs> มันก็ยังสตาร์ทไม่ติดอยู่นะครับ อ่านี่ท่านผู้ชมไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเอ็นตากลมนะนะครับ เป็นเอ็นตากลมแล้วเนี่ยเวลาผมถอดถังมาเนี่ย ผมถอดถังมาเนี่ย ผมเจอสภาพกรองอากาศเว้ย นะครับเขาอ่าจอดนานแล้วเขาจะไปต่อทะเบียนเขาบอกลุงก็ให้มาเนี่ยคือสภาพที่หนูมันเข้าไปแล้วเนี่ย อันนี้คือรอยฟันหนูนะครับ หนูมันแทะแทะกรองอากาศมันเข้าไปอยู่ข้างในกรองอากาศนะ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโอ้โห ไอสัตว์เปื่อยติดมือมันเลย ก็อาจจะเป็นเพราะกรองอากาศทำให้รถสตาร์ทไม่ติดก็ได้นะครับ ผมเช็คแล้วกำลังอัดยังมีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้แกะหัวเทียนมาดูนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ย จากข้อสันนิษฐานเราจะมาถอดกรองนะครับ เราจะมาแกะกรองแล้วก็ ลองเอามือปิดปากคาบูดูนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะ นี่ท่านผู้ชมก็แกะกรองมาแล้วนะครับ ข้างในกรองก็ยังไม่เห็นหนูวิ่งออกมานะ อันนี้อันนี้เป็น เอ็น เจ็ด ป่ะวะ ตัวนี้เหมือนจะไม่มีเจ็ตนะ เดี๋ยวมาปิดปากคาบูกันดูว่าน้ำมันมาไหมนะครับ แล้วรู้สึกว่าน้ำมันในถังเนี่ยแม่งบูดด้วย จอดนานไม่รู้นานขนาดไหนของเขาจอดจนบูดอะ เจ้านี่ไม่มีแบตนะ ผมยังไม่ได้ใส่ด้วย แล้วอีกอย่างแบตเก่าเขาหมด หรือว่ามันเสียไม่รู้นะ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อนแล้วกัน แรงอัดมันยังดีนะ น้ำมันมันบูด เหมือนน้ำมันบูดอะบูดเลยแหละ เดี๋ยวลองถอดคาบูมาล้างดูนะท่านผู้ชมนะ คาบูนะครับ ไอ้ขี้เกลือเมื่อไหร่ดูสีน้ำมันดิ เห็นไหม เขียวไม่เชียวเขียวโอโตลุปนะฮะ แล้วก็ไม่รู้คันนี้เขาผสมถังหรือเปล่า ดูคราบน้ำมัน เนี่ยโหเต็มเลย คาบูแท้ซะด้วย เอ๊ะ เอ็น เจ็ด ไว้เฮ้ย นะมีเจ็ตตอนแรกตอนแรกจับไม่เจอนะ นี่เป็น เอ็น เจ็ด นะครับ นะมีรูเจ็ตด้วย ไอสัตว์รูเจ็ตหรือผุวะเนี่ย เออดูมันก็ดูเทียมๆนะ แต่คิดว่าไม่เทียมหรอก มันเบาแปลกๆ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกัน โอ้โหท่านผู้ชมดูสีน้ำมัน ไอสัตว์ใครเอาเฮบูบอยไปแกล้งใส่ปะวะ แสดงว่านี่มันเคยซ่อมมาแล้วท่านผู้ชมคาบูตัวนี้อาจจะเคยซ่อมหรือเคยล้างมาแล้วนะครับเพราะมันมีคราบกาวด้วยเห็นไหม ปกติจะไม่มีนะและแม่งเหนียวเลยโอ้โห ไอสัตว์ไม่ติดก็ไม่แปลกนะครับ จะเอาอยู่เปล่าไม่รู้นะเพราะผมไม่มีปั๊มลมนะครับ เนี่ย นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้มันไม่ติดนะครับ ดูถ้วยคาบูดิ ดูน้ำมันดิ เขียวปีเลย ไม่รู้นะไอไอตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่ถ้าภายในข้างในรูเนี่ยมันตันเนี่ยแย่ ไอ้คราบคราบตัวเนี้ยข้างในถ้วยเนี่ยค่อนข้างจะดื้อนะครับเดี๋ยวจะใช้น้ำยาล้างล้างนะ ดีกว่าจะดีกว่า หลังจากเราล้างคาบูแล้วท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ น้ำมันหมดพอดี ก็นิ่งใช้ได้นะท่านผู้ชมนะ ส่วนไอ้เรื่องที่วอร์ดอันนี้ไม่รู้นะ นะครับแล้วมันก็ยังมีเอ่ออะไรนะ วาล์วนะครับมันทำงานอยู่เปล่าไม่รู้นะเพราะเรายังไม่ได้ใส่แบตนะ แต่เห็นเห็นมันขยับอยู่นะเห็นมอเตอร์ข้างในมันขยับอยู่นะครับ แต่ก็บิดไม่ค่อยขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองประกอบให้เสร็จสับแล้วเดี๋ยวจะลองขี่สักสักนิดนึงนะว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถอดกองเนี่ย เดี๋ยวไอ้ผ้ากองเนี่ยเราต้องทิ้งนะเนี่ย ถอดทิ้งไปเลยนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขี่แถวๆนี้สักหน่อยนะดูเช็คความเรียบร้อยแต่ว่ามันก็น่าจะปกติแล้วล่ะ สัตว์พัดหมด ก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชมโจทย์ของผมก็คือทำให้มันติดนะส่วนไอ้เรื่องที่บิดแล้วไม่ไปเนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะ นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ อาจจะเป็นเพราะว่าเขม่าก็ได้นะเขม่ามันอาจจะค้างท่อเยอะนะครับ เมื่อกี้บิดมาก็อื้อๆนะ อาจจะเป็นเพราะน่าจะเขม่าแหละไม่เขม่าก็วาล์วแม่งมีอยู่สองอย่างนี่แหละนะครับมันทำให้แบบ ขี่ไม่ค่อยลื่นแต่เขาไปขี่ก็น่าจะหายแหละทีนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปคืนเจ้าของก็ปิดงานแล้วนะครับอันนี้ก็จบงานไปกับที่ว่ามันจอดนานไม่รู้นานเท่าไหร่น่าจะเป็นเดือนอะดูจากสีน้ำมันแล้วหรือเป็นปีก็ไม่รู้ ก็จบกันไปนะครับใครสนใจก็เอาเข้ามาทำเข้ามาเช็คกันได้นะกูรับงานตลอดนะครับรับงานอยู่ตลอดนะช่วงนี้หน้าฝนก็ยังไม่ค่อยรับงานหนอกนะครับผู้ชมคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Okay. Okay. Yeah.